พี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีเช้าพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาด้วยหัวข้อที่บอกว่าจะทำอย่างไรคนจึงอยากรู้จักกับพระเจ้า จริงๆแล้วเนี่ยรายการ Share the Love Forward พูดถึงเรื่องนี้ แล้วผมก็พบว่ามันมีเนื้อหาที่ประทับใจมากเลยเลยเอามาเขียนไว้หลายตอน แต่วันนี้จะพูดถึงบทเรียนที่ได้รับอย่างหนึ่งจาก Share the Love Forward ในหัวข้อที่คำถามว่าทำยังไงคนจึงอยากจะรู้จักกับพระเจ้า ผมอยากจะขออนุญาตอ่านพระคัมภีร์สักตอนหนึ่งตัดตอนมาเพราะว่าเนื่องจากรายการเราไม่สามารถอ่านยาวๆได้อ่านข้อบทที่แปดข้อสิบสองของกิจการเขียนบอกว่า แต่เมื่อฟิลิปประกาศข่าวประเสริฐเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าและพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว คนทั้งหลายก็เชื่อและรับบัพติศมาทั้งชายและหญิง น่าสนใจนะครับ ข่าวประเสริฐทำยังไงทำให้คนได้ยินและอยากรู้จักกับพระเจ้า ฮัดสันเทเลอร์นี่ถือว่าเป็นสุดยอดนะเขาเรียกว่าบุรุษในดวงใจของบรรดาพวก มิชชันนารีเลยนะครับฮัดสันเทเลอร์บอกว่าอย่างนี้บอกว่า พระมหาบัญชาไม่ใช่ทางเลือกสำหรับเรา แต่เป็นคำสั่งที่เราต้องเชื่อฟัง และชีวิตของท่านเป็นชีวิตที่พิสูจน์ได้เห็นว่าท่านเชื่อฟังพระมหาบัญชาจริงๆนะครับสุดยอดมิชชันนารีที่บุกเบิกในประเทศจีน The Great Commission is not an option to be considered. It is command to be obeyed. ไม่ใช่ต่อรองครับเป็นพระบัญชา ปกติมีคนสองประเภทนะครับที่ มีเป้าหมายนะครับ ของเราในการรับข่าวประเสริฐ พวกแรกคือพวกที่เราไม่คุ้นเคยเขารอรับข่าวประเสริฐจากเรา พวกที่สองพวกที่คุ้นเคยดีมากเลยใกล้ชิดเรามากเลยทั้งสองประเภทนี้ต้องการข่าวประเสริฐจากเรา ประเภทพวกแรกคือคนที่เราไม่คุ้นเคยครับไปเจอกันกลางทางไปเจอในป้ายรถเมล์นะไปเจอที่สวนสาธารณะพวกนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายแรกที่ต้องการข่าวประเสริฐจากเราแต่เราไม่คุ้นเคยเขาเขาไม่รู้จักเรา ไอ้กลุ่มที่สองนะครับเป็นกลุ่มที่เราคุ้นเคยมากเลย อยู่ในบ้านเดียวกันเติบโตมาด้วยกันอยู่ใต้ชายคาเดียวกันเป็นคนเลี้ยงดูเราด้วยซ้ำที่ผ่านมาเป็นคนที่ทำงานพบกับปะกันทุกวันทุกอาทิตย์นะเป็นคนที่ต้องใช้เวลาด้วยกันเป็นประจำในเพื่อนฝูงแก๊งกวนเดียวกันพวกเหล่านี้รู้จักกันดีตั้งแต่ตีเท่าฝอหอยเลยครับพวกนี้ก็ต้องการข่าวประเสริฐเหมือนกัน วิธีประกาศไม่เหมือนกันเลยนะครับวิธีประกาศไม่เหมือนกันประกาศแต่คนไม่รู้จักกันเวลานั้นไม่ได้เห็นชีวิตเลยไม่มีทางเห็นชีวิตเราเลยในเวลาสั้นๆก็ต้องการการประกาศข่าวประเสริฐแบบหนึ่งผู้ที่คุ้นเคยกับเราใกล้ชิดมากเรียกว่าหันซ้ายหันขวาเจอกันทุกวันเนี่ยพวกนี้ไม่ต้องการฟังพูดเราพูดมากนะแต่ก็ต้องการเห็นบางสิ่งบางอย่างนั่นจึงได้สรุปออกมาว่ามีอยู่ประมาณเก้านะครับเก้าช่องทาง นะครับที่ทำให้คนเริ่มสนใจพระเจ้า มีเก้าช่องทางทำให้คนเนี่ยอยากรู้จักกับพระเจ้า เก้าช่องทางว่าไงบ้างขออนุญาตใช้ตัว P ภาษาอังกฤษนะครับเก้าคำด้วยกัน ถ้าเก้าช่องทางเนี่ยหรือ เก้า พี เนี่ยจะเป็นช่องทางที่คนสนใจหิวกระหายอยากรู้จักกับพระเจ้า ช่องทางที่หนึ่งครับตัว P แรกครับถ้าถ้าเป็นกริยาเขาใช้คำว่า proclaim แต่เป็นนามก็คือว่า proclamation proclamation คำว่า proclamation แปลว่าการประกาศข่าวประเสริฐ นะหรือการแบ่งปันข่าวประเสริฐหรือการสั่งสอนข่าวประเสริฐอันนี้ปรากฏอยู่ในกิจการที่สิบแปดไปอ่านดูได้นะครับเป็นเรื่องวิธีว่าพวกคนที่เชื่อพระเจ้าสมัยแรกหรือว่าสาวกออกไป proclaim หรือ proclamation นะครับประกาศข่าวประเสริฐให้คนโอ้น่าสนใจมากเลย ไปอ่านดูบทที่สิบแปดนะครับข้อสองถึงสิบเอ็ด อันที่สองครับ คือใช้คำว่า persuasion persuasion persuade นั่นเองแปลว่าอะไรแปลว่าโอ้ชักชวน ทุกรูปแบบเลยนะ persuade หรือ persuasion แปลว่าเป็นพยานชักชวนว่าเชื่อเธอเชื่อแล้วดียังไง เชื่อดีกว่าไม่เชื่อนะห่วงใยเชื่อแล้วเธอจะดีขึ้นยังไงเชื่อแล้วมันจะสุขว่ายังไง persuasion อันแรกประกาศตรงๆครับเนื้อหาเป็นอย่างนี้อันที่สองคือเชิญชวนชักชวนเป็นพยานอันนี้อยู่ในกิจกรรมที่ยี่สิบแปดไปอ่านดูได้ นะครับไปที่สามก็คือคำว่า power power คือทำให้คนสนใจเรื่องพระเจ้าจากเห็น power ของพระเจ้านะครับเห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าแต่ไม่สนใจโอ้คนในบ้าน มาป่วยหายป่วยหรือว่าคนนี้มีอันนั้นโอ้โหติดขัดไปออกไม่ถูกมืดแปดด้านเลย มี power ของพระเจ้าฤทธิ์เดชของพระเจ้าทำให้ทุกตัวไม่ได้เลยสนใจเรื่องพระเจ้านะครับเห็นต่อหน้าต่อตาเลยไปอ่านกิจการบทที่สิบเก้าได้ครับ คำต่อมาคือคำว่า pleasure pleasure แปลว่าอะไรครับแปลว่าความสุขและความเพลิดเพลินใจ คนมาหาพระเจ้าเพราะว่ามาที่โบสถ์หรือมากลุ่มคริสเตียนแล้วจากคริสเตียนมันมันเพลิดเพลินใจอะเพลงเพราะ เรื่องดีอาหารอร่อย น้ำใจดีมากเลยอยู่แล้วมันเพลิดเพลินใจเลยอยากจะมาร้องเพลงอยากจะมาเข้ากลุ่มนะครับอันนี้เป็น pleasure อันนี้ก็คือการได้พบกับความสุขและอยากจะมาโรมบทที่สิบห้า หนึ่งคนวิที่เจ็ดจะเล่าเรื่องนี้ไว้ว่าการที่ทำให้คนที่อยู่กับเรามีความ pleasure มีความสุขหรือ joy อันเนี้ยมันทำให้เขาอยากจะมาหาพระเจ้าในพระคัมภีร์บอกผู้ชายที่แต่งงานแล้วต้องเป็นหน้าที่ทำให้ผู้หญิงของตัวเองมีความพึงพอใจผู้หญิงที่แต่งงานทำให้สามีมีความพึงพอใจ นะถ้าหากคนพึงพอใจแล้วเขาจะสนใจฟังที่เราต้องการจะเล่าให้ฟัง ประการต่อมาครับประการที่ห้าใช้คำว่า profit profit จะนี้ถ้าแปลตรงๆก็คือกำไรหรือประโยชน์ คนมาหาพระเจ้าเพราะได้ profit พอมาหาคริสเตียนแล้วนะได้ทุนเรียนหนังสือบ้างนะได้การช่วยเหลือนะความพ้นความทุกข์ยากเรื่องหนี้สินรักษาโรคนะรักคลายความเจ็บป่วยคำปรึกษาฟรีทุกอย่างหมดเลยได้ profit มากเลยเข้ามาหาอันนี้อยู่ในกิจการบทที่เก้าเล่าเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งที่มีใจที่เมตตาชาวบ้านทำเสื้อทำผ้าชาวบ้านเขาคนมาหาแล้วก็ได้เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าดีสวยๆดีใจมากเธอชื่อว่านะดอคัส ประการต่อมาประการที่หกครับคือใช้คำว่า presence presence ตัวนี้หมายถึงอะไรว่าการอยู่ด้วยการปรากฏตัวอยู่ด้วย นอกจากการปรากฏตัวของเราในยามที่คนต้องการแล้วการปรากฏตัวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่กับเราในยามนั้นด้วยนะ ทำให้คนสัมผัสพระวิญญาณบริสุทธิ์สัมผัสกับพระเจ้าแล้วก็ขอกลับใจใหม่ จริงหลักสูตรอัลฟาคอร์สก็มีนะก็ต้องมีที่จะไปสุดสัปดาห์กันนะและจะสัมผัสกับพระวิญญาณของพระเจ้าต่างๆเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างนะพอคนสัมผัสกับพระเจ้าปุ๊บก็กลับใจใหม่อยากรู้จักกับพระเจ้าอยากเชื่อพระเจ้าเป็นตัวอย่าง ประการต่อมาครับประการที่เจ็ดคำว่า peace peace ก็คือสันติสุขหรือสันติภาพหมายความว่าคนได้เห็นยามที่คริสเตียนเจอปัญหาแล้วก็นิ่งสงบมีสันติสุขสันติภาพเนี่ยอยากจะได้อย่างนี้บ้างทำยังไงเราสนใจพระเจ้าอยากเชื่อพระเจ้าและประการที่แปดคำว่า practice practice ก็คือการปฏิบัติประพฤติออกมา คนมันรู้จักเราดีเรานิสัยเป็นยังไงพอที่เรามาเชื่อพระเจ้าปุ๊บเนี่ยโอ้โห ชีวิตเราเปลี่ยนเลยนะ transform เลยแล้ว practice ออกมาเห็นว่าชีวิตที่ มีพระเจ้าเนี่ยมันคนละเรื่องนะมือไปหลังมือเลยทำให้เขาอยากจะชีวิตอย่างนี้ที่เรา practice ให้เห็นเลยและประการสุดท้ายคือ persistence persistence แปลว่าการต่อเนื่องยืนหยัดนะครับ จนกระทั่งเกิดผล คนมาเชื่อพระเจ้าเพราะว่ามีหลายคนนะยืนหยัดมากนะต่อเนื่องนะนะทำทั้งหมดไอ้แปดอย่างเมื่อกี้แหละหรือเจ็ดอย่างนะแล้วก็สุดท้ายทำต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วแล้วก็เราเองเจออะไรก็มั่นคงในความเชื่อไม่ทิ้งทางเลยหลายคนประทับใจมากเลย สิ่งที่เราเชื่ออยู่มีคุณค่าต่อเรามากจนเขาศรัทธา เราเป็นคนที่ศรัทธาในพระเจ้าที่แท้จริงทำให้คือศรัทธาตามไปด้วย ความศรัทธาจะติดต่อกันได้ ถ้าเห็นคนที่เชื่อพระเจ้าไม่ค่อยศรัทธาไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่เขาก็หมดศรัทธาแต่ถ้าต่อเนื่องมาแล้วก็จะศรัทธานั้นขอพระเจ้าเมตตาของเราเข้ามาหาพระเจ้าพึ่งพระเจ้าร่วมมือกับพี่น้องสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าออกไปบอกเรื่องราวของพระเจ้าผ่านช่องทางทั้งเก้านี้นะครับแบบไม่อายไม่กลัวไม่รีรอไม่ท้อและจนกว่าเราจะเห็นผล นั้นขออวยพรนะครับที่จะมีคนหลายคนอยากเรียกพระเจ้าเพราะพี่น้องสำแดงพระเจ้าผ่านช่องทางทั้งเก้าช่องทางนี้ขออวยพรนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ